สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ วันนี้มาตามแนวทางของหลวงพี่เต่าในยินว่าโค้งสุดท้าย เพิ่นได้มาสามตัวนะครับเนาะศูนย์เก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ครับผมเอา บาดนี้มาฟังเพิ่นที่เว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของหลวงพี่เต่าสายเขมร เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียง แนวทางต้นนะครับ เอฟ ซี ครับผม มาแล้วมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม สิพามาเอาสามตัวว่าสันงวดที่ผ่านมาได้ยินว่า สามตัวผมเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม ศูนย์เก้าเจ็ดเป็นเหตุว่าสันครับ เอฟ ซี ครับ ไป ไปเบิ่งนะครับเนาะ มานี่ โอ้ย เมื่อย แลนลัดแท่นบ่ทัน ปัดทั่ว โอ้เปลี่ยนหมดแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นจังได งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะโอ้
สามตัวแตกบอกว่า
โอ้
สามตัวแตก้
โอ
ไพ่บ่พากันมาเอา
โอ้
หาไผก็บ่รับ
ดิ
เข้าไปหาไฟกัน
ปาด
ตกทางไหนผู้ว่าซั่นเด้
ดิโอ
เข้าไปหนึ่งหกหากับบ่แม่น
้ โอ้
ได้อีกต่างหากว่าซั่นว่าโทษผิดเบอร์
เออ เออ เออ
ว่าโทรไปหาเจี๊ยบหนึ่งหกหาว่าซั่นมันต้องลงท้ายห้นึ่งหกหาดิสิ
โอ้ดิโอ เอออืมเอา ครับผม
เอาขึ้นไป
นี่ดู
โอ้
นี่ดินี่ มึงดูนี่ ซ้ำจับมือสื่อต้น
โอ
หือ้
มัน มีเงินบันบางอย่างนี้
เออ
เงินบันอย่างนี้บางอย่างนี้บางอย่างนี้เห็นไหมมันบอกหมดเลย
อืม
เออ
มึงดู นี่ยืนกลาง
อืม
สอเสือสระอูงองูสูงศูนย์เก้าเจ็ด
สูง โอ้
โอ้
เออ
สี่สี่บอกความหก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 ต่ำนี่หกต่ำหก
หกตาม
เออ
หกก็เกิดว่าหกต่ำหกอย่าง
อ่า
เออ
นี่นั่น
อืม
มึง
โอ้
สี่บอก
อ่า โอ้โหโอ้
โอ้ยเอาว่าเป็นว่าเถอะ
อืม
งวดที่ผ่านมาครับพี่ครับผม
อืม
เอาว่าเป็นกัน
หมวกกันไปหาใช้ ดำหน้าตัวนี้เนาะ
อืม
อืม โอ้ เอามาตามต่อพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดมกรา
ครับผม
เนาะ โอ้
เห็นไหมน่ะ ท่าน
อืม
ฮะ
สามชุด
ฮะ สิบเจ็ดมกรา
นั่นนั่น
ไอ้โน่บัตรนี่นั่นนั่น
อ๋อ อืม เอาสิบเจ็ดมกรา
อืม
หืม โอ้
หนึ่งสองหก
หืม
สี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งห้า
เลขมันเลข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 เพิ่นเพิ่น ไอ้นั่น เพิ่นออกพอวันวันวันหยัง
อืมวัน
วันวันครูวันที่สิบเจ็ดวันเสาร์นี่ล่ะ
วัน
เพิ่นออกเพิ่นออกวันเสาร์
จักแล้วล่ะ ติวันเสาร์แม่นล่ะติ
วันเสาร์ที่สิบเจ็ด
อืม อืม
เสาร์ที่สิบเจ็ด
อืม อืม โอ้งวดนี้ได้มาแล้วนั่งปั้นเอาแล้วเนาะพี่
นั่น ตัว
อืม
กระดาษต้อง
บอกว่าตัวว่าซั่น
เออ
ตัวหางลงหลัง
เออ
ตัวก็ลงหลัง
ต่อจากไหนลงดัง
ตัวลงล่าง
อ๋ออ๋อต่อลงดัง
อืม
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 สามตัวไปก้อนหมดดิ
อืม
ชุดสุชุดสูงเหรอ
อืม
มันบอกตัว
ตัว
ต่อ
เลี้ยงได้เนาะตัวนี่
ตัว
ชุดตัวจังไหนเนาะบาน
ตัว
ต่องวดบ่
ตัวหมดเลยตัว
โอ้
โอ้
ตัว
ว้า
อืมต่อนี่ต่องวด
ตัว
อืม
อืม
มันบ่
งวดชุดต่อเติมแพ้ติ
<laughs> อืม
อีแม่นชุดต่อเติมแพ้คือว่าเนี่ยเนาะนี่
อืม
ตัวตัว
อืม
อืม
เห็นบ่ตัว เนี่ยมันตัว
อืม ต่อหนึ่งสองหก
ตัว
สี่ห้าเก้า
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาศูนย์เก้าเจ็ด อ่ะ หกศูนย์หกเจ็ดเป็นไง
อืม
สามตัวแตก แล้วก็สองตัวหนึ่งหก ล่าง
นี่ดิเพิ่นจะบอกสี่สี่สี่สอนบ่บอกคือ
โอ
เออ้
หกคือว่าหกต่ำต่ำต่ำ
หก เออ โอ้
มาจากเว้นบ่นั้นบ่ได้ปู เตะลูกลูกทวงเอา
โอ
โอ้เมื่อ้นั้นเจ้
บ่ได้ถีบ เตะลูกทวง
ก็เลยมาใหม่เพิ่นเลยให้จังซี่เลย
แม่น
ป้าดสามตัวแตกพี่น้อง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ว่า เขา แบบไทยอัน
เอ้
นี่นะเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ที่นะ
โอ้
โอ้
เอาบาทนี้ได้มาแล้วเพิ่นบ่
อืม ฮู้แล้วฮู้สูตรแล้วบัดนี้ฮู้แล้วฮู้แล้ว
เออ
บาทนี้ได้มาแล้วพี่น้องงวดวันที่สิบเจ็ดนี่
อืม
อืม
อ่า โอ้ ชุดนี้พะนะ
เออ
ตัวได้หลวงพี่ นั่นบ่ตัวนี้
ตัวนี้น่ะ
อ่า
หนึ่งสองหก
เนี่ย
โอ้ตัวนี้
เงี้ย
หนึ่งสองหกนี่
เงี้ย
อืม
ตัวนี้เลย
ระวังมันระวังมันจะมาสสเตทเด้อ
ฮะ
หือ
ต่อสเตทอ่ะ มีที่นั่นน่ะเลขสเตทนี่หั่น
โอ
ที่สเตทบ่
้
เห็นบ่น่ะเลขสเตทอ่ะ
อ่าสี่ห้าหก
แล้วต้องถูกต้องเลย
อืม
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
มันละ
เออ
ต่อสเตทมันบอกว่าต่อสเตท
อื
เออ
ม
อืม
ต่อสเตต
ฮะ
ตัวดิตัวต่ำตัวตัวตัวลงมาข้างล่างตัวตัวสเตต
ต่อต่ำ อ่ะ
อืม
ตีขึ้นเทิงตัวเทิงตีลงล่าง
โอ
อืม้
เอา เอาปากกามาเนี่ย
อ๋อคิด
ไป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 
เพิ่งเขียน
เอาปากกามานี่
เอาไปไปไปเพิ่น
แดงมาคือเขียวดำ
ปากกาหน่อยไหม
กันหน่อยบ่ไม่มี
เจ็บ
ขาหน่อยบ่
อันนี้เนี่ยพี่
ขานี่เป็นหลักนะ
เอาเอาสีแดงยังไงเนี่ย
ให้เห็นชัด
ขาหน่อย
อืม
เห็นชัดที่ชัดเจนพี่
ตัวเขียว
อืม
โอ้โหโอ้โห
อันนี้มันมาไปสี่ นี่
อืม
ไม่ไปสี่ ตัวสเตตตัวสเตตสเตตมันจะขึ้นแมงสี่ นี่เข้าใจบ่
อืม
นี่ เนี่ย
อืม
อืม
ตัวสเตตสี่ห้าหก
โอ้หนึ่งสองหก สี่ ห้าหก เก้า
สูง
สี่ห้าหกสี่ห้า
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
อ่า
อืม
ตัวต่ำต่อ
อืม
ต่อสเต็ป
เรียกออกวันคู่ความนั่นละคู่เลยสเตต
โอ
โอ้
้
หนึ่งหกสองหก
อืม อืมหนึ่งหกสองหกครูสเตตว่าสันครับเอฟ
อ่า
ซี ครับผม นะ
โอ้
งวดที่
มีผู้มีผู้ใดอยู่ดิ นี่
อืม
อัน
มีผู้ใดอยู่
อืม
ศูนย์เจ็ดเก้าอ่ะ
อ้าว
ครับ
โอ
อืม้
มีผู้ใดอยู่ว่าสันครับศูนย์เจ็ดเก้าก็ได้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อ้าว
โยมแม่เพิ่นมาถวาย
อ่าเห็นว่าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกเนาะ
อืม
จังหัน ไอ้พี่ไม่อยู่นี่ก็บอกเพิ่นอยู่บอก
อืม
อื ม
ก็หมดโยมพี่เริ่มเพิ่น
อืม
อ่า
มาสวรรค์จะงามเขาโตมาถวายเพลขึ้นปีใหม่นะผม
อืม ครับอืม
ก็บอกพี่ไม่มุโตบ่เห็นผู้ใดมาจากคนเนาะ
อ่ะ
เออ
โอ้เสียดายสามตัว
เรียกว่าวันที่สอง
เออ
โทรไปหายายเกียบไปถึงผู้ใดผู้ไม่ยิ่ง
เออ
อืม
ว่าผมเสยเนาะ
เออ
อืม
เออ
ถึงเชื่อ
อืม เอา
นี่ละ
ตัวต่ำ
อืม
ตัวต่ำนี่
เออ
ได้ได้กันหนึ่งหกสองหกเนาะหลวงพี่เนาะ
เนี่ยนี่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 มันมันแนวใดเนี่ยเอา
อ่า
เนี่ยมันมันหนึ่งหกแล้วมันออกไปแล้ว
อ่า
เออ มันเรื่องยังเอาวะนี่
โอ้เหลือสองหก
เออ เออ
แล้วก็เก้า
นี่เอา
เอาสองหกสองเก้า
เออ
งั้น สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืม
สองเท่านั้นเดียว
โอ้ ตัวต่ำ
ตามตัวนี้
ครับ
สองเก้าสองหนึ่ง
สองเก้าสองหนึ่งเท่านั้นตัว
อ่า
อืม
แล้วก็ หกหนึ่ง ตัว
ของหนึ่งหกหนึ่งหกมันออกไปแล้ว
เอาก็ต้องให้หกหนึ่งไม่ได้ออกเนาะ
บัดนี้มันมีชุดหนึ่ง มันมันมันเรียกมันมัน มันไปออกเล่าแล้วอันสองหกหกมันออกหกสองหกสิ
อืม
โอ
ตัวเล็กก็สองเก้าสองหนึ่ง
้ อ่า สองหกสองเก้าสองหนึ่ง
อืม
แล้วก็หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เอา ว่า
หมดผมเขียน เขียนตัวใหญ่พวด
อืม
เอ้าอยู่นี่แหละ
แต่ว่าชุด
อืม
สูงก็คือสี่ห้าหก
เออ
งานเรียกสเตท
อ่ากลับไปสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าพี่น้อง
อืม อืม
แคนเป็นแคนงวดนี่
อืม งวดที่ผ่านมาบอมา
บ่มาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายโอ้ย
เห็นไหมเออนี่มันยัง อันนี้เป็นเงิน
อืม
อืม
อันอันอันเป็นเงินอัน เขาจะเอาเงินอย่างเงินหู้กลางไหม
โอ้เงินนั่นสตางค์แดง
ครับเนี่ยเราจะไปสตางค์แดงเป็นเงินตั้งแต่รัฐสมุนรัฐ
ขีดเลยตัวปากกา
สวงหมิงคุณไหมเงินจีนไหม
อืม อืม
เงินเก่าโบราณ
โอ้มันเนี่ย
อืม
เนี่ย อันนี้เพิ่นเขียนลงเพิ่นให้เก่าเก่าเจ็ดมึง
อืม อ่าสเตทสี่ห้าหกสี่ห้าเก้านะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดมันตีลังกาได้ตัวเดียว
อืม
มันตีเลขศูนย์มันตีลังกาบ่ได้ดิ
อืม
อืมโอ้ตีปิดบ่ได้คือ
อืม
อืม
นี่แต่มันขี่กันปั๊บเลยที
แม่น
อืม
เลขเจ็ดมันตีลังกาได้เลข
อืม
อืม
เจ็ดตีลังกาบ่ได้มันตีลังกาได้
อืม
อื
ตัวเดียว
ครับผม
ม
กูได้ซื้อเป็นมาแบบ
อืม
โน้ย
เออ
อ่ะพี่น้อง
เอา ตัวสเตทคือสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าครับ เอฟ ซี ครับผม
ต่อสเตทมันบอกต่อสเตท
อืม โอ้ต่อสเตทไม่ใช่ตัวสเตทนะครับ
แงนต่อเดี๋ยวมันอยู่อยู่หลังมันต่อสเตทมันวนครับมันจะวนตรงนี้เออนี่แหละนี่
อืม เออเออ เออครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่ะพี่น้อง
เอา มาแล้วต่องวดชุดต่อแพรครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับชุดนี้นะครับนะ
โอ้
อ่า เอา
บ่ต่อบ่ได้ดอกแพมันสิหลุมล่ะ
เออบ่ต่อบ่ได้เห็นบ่ โอ้ต้องต้องต่อให้ได้ชุดนี้แหละชุดต่อแพรครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ้ยไปไปต่อแต่สุดวงหนึ่งแล้วบ่พากันมาปีใหม่เนาะเมาเว้ยเด้
อืม โอ้
ขายจะเฮ็ดงานเสียบ่ได้สนใจดิปีใหม่ปีเก่า
โอ
อ่า
นี่โอ้ยทำความสะอาด
้ ครับผมอืม
แคปจอพี่น้อง
เฉย
อ่า แคปไปแคปไปครับ
อ่าเสียดายหลายเพราะว่าโค้งสุดท้ายเพราะว่า
เอฟซี ครับผม อืม อืม
เอา
ได้
ชุดสูง
จังๆเลย
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
อืมเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้า
อ่าชุดต่ำ
สำหรับ อันนี้ครับ เอฟซีครับผม
สองหกสองเก้ากลับเอาพี่น้อง
อืม
ในนี้
วันเสาร์เลขออกวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนี่
สองหก ครับผม อ่า
ก็สิบเจ็ดครับผม
อ่า สุขสุขมันมันกันครับ เอฟ ซี ครับผม
ทำในจอเอาด้วยพี่น้องด้วย